ท่านผู้ชมคะหลังจากที่โควิดจางๆไปแล้วนะคะการใช้ชีวิตการทำงานของคนในยุคนี้เปลี่ยนไปนะคะเมื่อโลกเปลี่ยนเราทุกคนต้องปรับค่ะในยุค New Normal นะคะองค์กรต่างๆก็ต้องมีการปรับตัวนะคะมาฟังมุมมองจากประธานกรรมการบริหารบริษัท UAC จำกัดมหาชนนึกถึง UAC นึกถึงอะไร
ในตลาดหลักทรัพย์เองนะครับ UAC Global เนี่ยนะครับเราก็เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจทางด้านพลังงาน ทดแทนพลังงานสะอาด
UAC นี่มีโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดที่ไหนบ้างกี่เมกะวัตต์คะ
เราก็มีหลายจังหวัดนะครับ จังหวัดแรกก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ที่แม่แตงมีอยู่ 1.5 เมกะวัตต์ เป็นไฟฟ้าจากไบโอแก๊สก็ใช้พืชพลังงาน ต้นข้าวโพดที่เรานำมาใช้ประโยชน์ เพราะว่าปกติเขาจะเผาทิ้ง
คือที่แม่แตงนั้นใช้พืชผลทางการเกษตรที่เหลือทิ้ง
หมดเลย 100% คือแทนที่จะเผาทิ้งนะฮะ ก็กลับมาใช้เป็นประโยชน์ เราก็มีโรงไฟฟ้าที่ผลิตมาจากแสงอาทิตย์เป็น solar roof เราก็มีโรงไฟฟ้าอีกที่จังหวัดสุโขทัยนำเอาก๊าซซึ่งเขาเรียกว่า flare gas จากบ่อน้ำมัน บ่อน้ำมันเนี่ยเขาก็จะเผาก๊าซนี้ทิ้งไปก็เปล่าประโยชน์ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาโลกร้อนนะครับ
โลกร้อน ค่ะ
เราก็นำกลับมาปั่นไฟ อีกอันนึงเราก็มีโครงการที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขนาด 3 เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งกำลังรอเข้าระบบอยู่นะฮะ โครงการนี้ก็เป็นไบโอแก๊สจากพืชพลังงาน
รวมๆกันแล้วเนี่ยพลังงานสะอาดของ UAC ที่เข้าระบบแล้วนี่กี่เมกะวัตต์คะ
ครับ ประมาณ 10 เมกะวัตต์ที่เข้าระบบแล้ว
10 เมกะวัตต์ ในยุค New Normal เนี่ยธุรกิจพลังงานต้องปรับตัวอย่างไรบ้างเพราะว่าพอโลกเปลี่ยนเนี่ยทุกคนต้องปรับ
เนื่องจากเกิดโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยก็มีวิธีการทำงานเนี่ยเกิดขึ้นอีกหลายรูปแบบ UAC เองเราก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย อย่างเช่นในเรื่องของการประชุมการทำงานต่างๆ เราใช้ระบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นโรงงานต่างๆของเราสามารถดึงข้อมูลได้เลย นอกจากโรงไฟฟ้าเรามีโรงงานผลิตเคมีภัณฑ์ด้วย ตรงนี้เราจะเห็นภาพหมดเลย ผู้บริหารก็ไม่ต้องเดินทาง
ปรับรูปแบบการทำงาน
ใช่ครับ
ดูเหมือนว่ามันจะช่วยลดต้นทุนด้วยไหม
อันนี้แน่นอนที่สุดครับ
คือในทุกๆวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนต้องมองแล้วก็วิเคราะห์ว่าจะอยู่กับวิกฤตได้อย่างไรและจะหาโอกาสได้อย่างไรบ้างด้วย
ใช่ครับ
แผนธุรกิจจากนี้ไปล่ะคะครึ่งปีหลังเป็นยังไง
ก็ด้วยโควิด -19 เหมือนกันนะครับ เราก็มองว่าแพลตฟอร์มของธุรกิจเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยน อย่างตอนนี้นะฮะธุรกิจหลักของเราเนี่ยอันหนึ่งก็คือเราทำธุรกิจด้าน trading นะฮะ มีการนำสินค้าเข้ามาแล้วก็ขายให้ลูกค้านะครับ การซื้อขายเนี่ยก็จะเปลี่ยนแนวเป็นการทำธุรกิจแบบออนไลน์มากขึ้น
อย่างสินค้าที่เรานำเข้ามาขายเป็นด้านไหนคะ
เป็นเคมีภัณฑ์หรือว่าเครื่องจักรอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมพลังงานกับอุตสาหกรรมปิโตรเคมี
25 ปี UAC วางแผนยังไงบ้างคะ
เราทำธุรกิจมา ปีที่ 25 แล้วนะครับ ก็เป็นปีที่มีความสำคัญนะฮะ เราจะต้องมีทีมงานรุ่นใหม่เข้ามานะฮะ เพื่อที่จะช่วยผลักดันเป็นคลื่นลูกใหม่เข้ามา และมีโอกาสตั้งหลายอย่าง อย่างเช่นโครงการโรงไฟฟ้าชุมชน ซึ่งเราก็วางแผนที่จะลงทุน แล้วก็ขยายธุรกิจของเราไปทางด้านนี้ด้วย
อย่างโรงไฟฟ้าที่ภูผาม่าน
ครับ
อันนั้นก็รอเข้า Quick Win
ใช่ครับ
ในโครงการโรงไฟฟ้าชุมชน นอกจากภูผาม่าน 3 เมกะวัตต์แล้วเนี่ยยังจะมีที่อื่นๆอีกไหมคะ
มีครับ เราก็ได้วางแผนที่จะลงทุนในจังหวัดที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่นะครับและจังหวัดใกล้เคียงอย่างลำปาง พะเยา เชียงราย อีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้านขอนแก่นเองก็มีศักยภาพที่จะขยาย
การมีโรงไฟฟ้าชุมชนตามนโยบายของรัฐบาลเนี่ยคือต้องการให้ชาวบ้านในต่างจังหวัดเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการปลูกพืชพลังงาน การที่จะดึงชุมชนเข้ามาถือหุ้น ในบริษัทยากไหม
ไม่ยากแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ เพราะเราก็อยากได้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นแนวร่วมเรา เพราะว่าโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือทางด้านวัตถุดิบ
คือวัตถุดิบก็คือหญ้าเนเปียที่จะมาป้อนเข้าโรงงานเกิดประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
ชาวบ้านได้ปลูกหญ้าเนเปียมาขายได้ใช้ไฟราคาพิเศษกว่าที่อื่น
ใช่ครับ
แล้วยังได้ผลตอบแทนในฐานะผู้ถือหุ้นด้วย
ผู้ถือหุ้นด้วย
อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านจะได้
ใช่ครับ
สิ่งที่ ธุรกิจจะได้ล่ะคะ
ทิศทางของเราเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเราต้องการที่จะทำธุรกิจทางด้านพลังงานสะอาด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขยายตัวขึ้นไปอีกทำให้ต้นทุนเราถูกลง
คือตัว Quick Win เนี่ยที่โรงไฟฟ้าภูผาม่าน 3 เมกะวัตต์
ครับ
อันนี้เตรียมรอเสนอเลย ส่วนที่คิดไว้ในใจว่าจะมีโรงอื่นๆต่อไปเนี่ย
ครับ
ตั้งเป้าไว้กี่เมกะวัตต์คะ
ก็ประมาณ 30 เมกะวัตต์ครับ
30 เมกะวัตต์กี่ที่คะ
ก็ประมาณ 10 ที่ครับ
โอ้โห10 ที่นี่ทำการบ้านหนักเลยนะ
ครับ
เพราะ 10 ที่นี่หมายความว่าจะต้องมีวิสาหกิจชุมชนถึง 10 วิสาหกิจชุมชนเข้ามาร่วมทั้ง 10 แห่ง
ครับ
ฟังคุณกิติแล้วนี่คือชัดเจนเลยว่า 25 ปี UAC จากวันนี้ไปก้าวไปข้างหน้า มุ่งไปสู่พลังงานสะอาดที่ยั่งยืนเป้าหมายก็คือว่า
ครับ
Quick Win โรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยรอการยื่น แล้วก็เตรียมอีก 30 เมกะวัตต์
ครับ
ที่ตั้งใจไว้
ใช่ครับ
นะคะ จะได้เห็นเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะที่คุยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ